สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีตอนสวยๆ ตักน้ำกินน่ะลิ
เด้
พ้อกันตอนสวยๆ สบายดี เออ อีหยังปากคือมุมแท้น่ะ เอ้ย ปากคือมุมแท้น่ะเฮ้ย
นี่สวยนะ อ้าว น้ำลายเฮ้ยบ่เนี่ย อันหายก็ได้
นะหายก็ได้
เอ้ย จากบายเอื้อย
นี่นะ เอ้ย โอ้ย ปูหน่อยเกินแล้วเนาะ อันนั้น เออเฮ้อ เออเฮ้อ หาดอดอีก หาดอดอีกเอ้ย
จะชี้แล้ว อ้ำย่อ ย่อขึ้นมอนบ่
เอ้า นี่นะ เฮ้ย นี่นะ
นี่น้อย นี่น้อย
เฮ้ย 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 เอาเป็นหยังต้องคือเป็นแต่อื้อๆ กลางคืนเด้อเฮ้อ
มันไหลบ่
เออ อื้อๆ ตลอด เบิดคืน
ปวดปวดแล้วคืนเนี่ย ปวดปวด
ขี้ โอ้ย หาย ยากบ่จักให้หิวเลยนี่เนาะ
เช็ดโตให้พี่น้อง หมอว่ายาไม่เป็นไข้ดอก มันไข้ก่อนยานั่นพุ้นนั่นนี่
โอ้ย เคยเป็นไข้อยู่
กินได้ไหมนะ
นี่ยัง
กินได้
กระติกแต่ดิเลย เอ้ย คือว่า ยิ้ม ใจบ่ดี
หิว หิว หิว
หิวแล้ว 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 ใจบ่ดีแล้ว ก็งอกแงกอยู่ กูลูกกูแขนมาสู เอาแขนคน
อ้าว
ที่นอนมันเสียเลย
ที่นอนมันน้อยเกินไปบ่ กูยาวๆ บ่ บ่ได้กับข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย ลาบหมูกินตอนเช้าก่อน
ลาบหมูเอาไว้
ลาบหมู
ลมแฮง
แม่น มื้อนี้ลมแฮงแฮง
ขึ้นลม
โอ้ย เสียงจนสะเทือนแท้ ย่านสังกะสีไปก็พอแฮง ลมมันแฮง
ประตูไว้ป่องหนึ่งมันพัดก็วู้ คนตกใจพอพัดลมมันแฮงเนาะ ปิดพัดลม
ลมแหละ
ตกใจอยู่
น้องเนยกับผมดินขี้ดิน เห็นไหม เป็นอะไรลูก เป็นหยัง เอ้ย พี่ พี่ แม่ แม่อยู่พี่ จ้าเอ อยากซึมๆแน่มาหน่อยค่ะพี่น้องเอ้ย อาตาเอ หาอยากไปไสลูก
ยากับออกฤทธิ์บ่
หาอยากไปทางใด
ตู้กับบ่ได้หอด
ดอกเตี้ยง
จึงจึงอะจึงจึงจึง จึงจึงอะจึงจึงจึง
ยากผิดป่ะ
สงสัย
เข้าใจ
ยากล่อมแล้ว
ง่วงเลย ยาแรก
เกิดสิเบิดฤทธิ์หลายมื้อเติบ
เผื่อมันสิเบิดที่บ่จะเก่าน้องห้องลูก
กำลังหาดองๆนะครับถือยาอีกเลย
อืม
ตรงจะไปให้อัน นั้นเรื่องไง
ก็ยังสิซ้ำเข็มลวดเธอเดียวเนาะ
สองเข็มแห่งค่ะต้นน้อยเข็มเดียวยัง
จะไปให้ห้าวดองๆเลยหรือไง
แง้มแง้มอยู่
นี่บอกยาถึงสกัดคนขี้ดื้อนะ
<laughs> น้องเนยกินข้าว น้องเนยกินข้าว มากินข้าว ไม่หิวไม่ได้กิน เล่นขี้ดินต่อไป
ปากตาได้ลูกปากตาคือ
พี่น้องเอ้ย อาหาร มีหลายอย่างแห้ง ผักเนาะหลายอย่าง <laughs> ผักกับ ใบมะกอก ใบกระโดนน้ำ
ผักกระโดดน้ำบุกผักกาดน้ำพอ
แม่น ได้ยินแต่เสียงลมพี่น้องเอ้ยลมแห้งอะดิ
ลมช่วยแล้วลมเอาไปคุ้มแดดใส่คน
ห้ามหน่อย
เออมาแต่ซี่
มันไปเซ่
ดูน้ำ
หลายคนก็จะเห็นน้องหลีดนะกินเลยน้องหลีด ยับเขาอีกยับเขาอีก
นั่ง
นี่เพื่อจะเปิดฉากได้บ่ได้ง่าย
แล้วก็เพื่อจะได้ออกล่ำ
ยับเขาแม่ยับเขาบ่เห็น
เพื่อจะได้ออกมาล่ำเว้ย
อืม
หูออกผ่านคุณ
ๆพ่อจะเปิดสวรรค์กั้งแจ้งสว่าง
ส่วนอัน ส่วนนางเอกป้อมน่ะเห็นดูคุมือ
สองน่ะ
นางเอกง่ายนี่เห็นยากเลยพี่น้องเอ้ย เพื่อจะออกมาหาแม่น้ำ
มื้อนี้นะมีงานหลาย
นั่งยุ่งบ่
งานเยอะงานเยอะมาไม่ได้ งานไงทำละ งาน
ลมแห้งแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ก็เริ่มแห้งแล้วลม จนว่า เที่ยงหน้าสิไปยอด น้ำมันลมแห้งอีกแล้ว
ก็หอมนะ สุกนะ
กินข้าวบ่ลูก
ชื่ออยู่บ่อื้อบ่อื้อ
เออบ่อื้อบ่อื้อ
เบิ่งซื่ออยู่ ยามันงอมเลย ชักยาเข้าไปบ่ดิ้นบ่เดือกซื่อๆอยู่ มันจะเบิ่ง
กินข้าวกับหยังเราหลีแต่ละมื้อ
เราเป็นเขาเราหัวไข่
หัวไข่
เจ้ายังกินดีอยู่เลยก็
กินดีกว่าเฮาอีกแหละ
เอามื้อจะกินมื้อบ่ได้กิน หึ ปิ้งหมูน่ะ
โอ้ยเอากินอ้วนแน่เนอนพี่น้อง
โอ้ย ปีนี้ซำนี้ ถ้าเบิ่งปีหน้าแน่ กิ้งไปซื้อกระปูอีกแล้วบอกว่า ปีหน้านี่
เพื่อนบาปเพราะอะไรเพราะเรา
ก็จะกิ้งไป
อ้าว ก็จ่อยทุกคนให้บอกนี่ ถ้ายิงกันจ่อยดำๆ จะกินมันลูกหมู เป็นเดียวกันเบิดลูกน่ะ ทำกับกิน
เอามาอยู่บ่
มันอยากนอนอยู่จ้ะ เอามานอนก่อน มันงอม มันบ่จะปากจ้ะ
เอาไว้ผ้าแหละบ่มา
น่าสิสาว
เฮ็ดไม่ดีทหาร
เอาเลย เอาเมือ เอาเมือว่า
พบเกือบไปเห็นแล้วบ่
บอกว่าเมือให้ยายแน่
บ่เมือให้
แล้วมันก็บอกนะ
มันย้านเนาะ <coughs> มาจากเมือ แล้วอะ พบแล้วขนาดอะไร มื้อนั้นเห็นพบกันน้องบ่เอา
ใหญ่แล้วมือมึงเห็นนะ เขาล่ำแล้วเราหันแล้วเรา
หึ
คอยร้านเรา
เราหัน
คอยแล้วคอยหยัง
ไปก็บอกเขาเมื่อใกล้
มันเขาเองมา ก็เขาบ้านหึ
เขามาจากเขา เป็นยังเต็มหายบ่ เต็มหาย เราก็อยากออกมาหาร้านอยู่
เราก็อยากออกมา
อยู่หน้ามันสิม่วนเนาะ
นี่เราจะเห็นมันน้ำน้อย
เออ เอา เขาไม่เห็นเราอะ
ไปแล้วเขาบ่ได้เดี๋ยวจะวางไป จะวางนะ มุงบอกผ่านไปเถอะไปอยู่เถียงนาเรานี่ล่ะ
นั่นแหละ แล้วก็เห็นอยู่ในหู
มันจะช่างอยู่บ่
แบบมันเป็นทางเลยเหรอ
มันดูมันเรียกเบิ่งหานี่มันทำมาปากครับ เออ
เลยเอาก็จังเนย บ่ปรับหรอก
เฮ้ย มันบอกว่าหวานเหลือบ่
อาจารย์แล้วสิมีมันรู้บัตร
มีกระส่วนของเบิร์ดซองแล้ว
เอาหากันว่าซองเลย แล้วก็เอาคนหนึ่งออกมาส่งบัดนี้
มันก็คือเก่า
ผู้หนึ่งมากกับมานำกันเลย
มันเป็นขู่เลย
เนยใครชวนไปใช้กับไปเบิด
ลองนอนนอนถูกบ่ บ่ไปนอนบ่ บ่
น่ะ
แน่ เดี๋ยวจะนั่งอยากไปไว้นั่งกลอง
กูนางนางเอกใหญ่เนี่ย
คมอยู่
นั่นนางเอกใหญ่ไปช่วยก็ได้เลยค่ะ นางเอกผมมาหมัดฉันได้เห็นบ่ คิดนะ เอาเลย
ไปก่อนบ่
อะไรบ้าง
เราหูจะไม่เห็น ไปดีพี่น้องเบิดหรือว่าปักลายนี่ เรือมาให้มันเผาอย่างเด้อดี
ลงตัว
ผักเป็ดต้ม ไข่ต้ม ต้มห้อนต้ม ต้มมันเปื่อยแล้ว
สร้างมันมาสวย
เจอนะ มันนี่สิกินบ่นี่
สั่ง
ดอกไฟ
สั่งลองไปเอาอุปกรณ์อยู่
มาก็
เร่งงานเนี่ยมันแหละไว้
เจ้าก็จะไปหาบ่ง
มันมีงานใหม่เลยได้อยู่ทางขับทางเหรอ ทางเรื่องสาวปังตอง
อันเนี้ย นี่โอ้น่ะ ลงมาตลาด
เอาคือว่านอนไปกินพูด จะได้หลาย
เขาวงๆเลยเนาะ
ตาลมพัดตา
ดุกดิกดิโดแอนแอนปุ้ยปุ้ย
ของเงินเดือนนะ เนยเนย
เออเออเออเอ
หัวบ่แม่นเลยได้เนย
ไปกินน้ำกันถูก ก็เกี่ยว
ยังผูดตา แน่ว่า
ยังกูต้านเลย
โอ้ยแมวทั้งนั้นแหละ
แน่เลยตา
โอ้ย
อย่างนี้ผิดมึง
เดี๋ยวนอนก็คือละคู่ตากันเต็งกันเป็นคนละแบบ
กินได้ไหมแบบนี้ เดี๋ยวไปกิน ก็เริ่มจะกินก็ผักเนี่ย
ปุ้ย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 
แห้งกูละเขา
เริ่มแห้ง
ลูกคือผมมา
เริ่มแห้งบ่
โอ้ยเอาใจยากนะ
เนย
เหมือนน้ำมา
เนยเชิญมันเสด็จแน่นอน
เดี๋ยว
ดู
ถ้าบอกว่า
ปุ้ยกับพ่อได้
จ้ะ
มากมันไม่ประโยชน์
ได้มาแล้ว
ทานไปย่อยง่ายดีไอ
แม่จะเบิ่ง
เขาแล้วใจยากอ่ะ
ก็ปิ้งโตได้คาดค่ะ ไปนะมัน
ลุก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 
เอาไปหน่อย
เอา
แข็งเลย งอมแห้งยาถึง เจ็บ ต้องจะมือคือโต คือเก่า
ถึงอยู่ดอกก่อน เราจะได้ซัก
จะใหญ่ตัวนี้9 เดือน
จะแลนเป็นแล้วมา
นี่ยังได้ นี่ยังเลยนะ มาคือยาอยู่แหละ มันก็ง่อมแต่ว่า อายุเข็มเดียวเราจะง่อมอยู่นี่
เกิดมาเกิดเนื้อใครทุกอย่าง ใครเกิดก่อนมอสเกิดทีแรกก่อนมอสเขาอีกนะ
ดู
ก็คือสิ แก้วก็มีแหละ
ลุกลุกลุกอ่ะอ่ะอ่ะ
บ่ได้ด้วยนี่นะ
ไว้จะทำไง
ปากที่ มือก็ดี
นิ่งครับ
อันนี้ก็ดีมากคือยังน่ะจะรับอยู่บ่
เธอสบายในท้อง นอนมากป่ะเดี๋ยวมันนะมันเห็นอยู่
โอ้ยบ่อยากกระสร้างกว่า บ่อยากไปอยู่น้ำเป็นขี้เถ้าถูกปะ เถ้าอะไรแห่งเอาใจยาก
เออเออแฮง
ใจสุดแห้งขาดเหงาเหงา กูจะคลอดจะฆ่าลูก
มันอยากมันบ่ยากได้ห้องมันมาโลกมันหิวน่ะ
ทำหิวมันงองแงงอยู่ไปแหละมันบ่หิวดอกยามันเอาไว้
มึงนอนมา โอ้
ข้างนี้
โอ้
กับผู้สาวแล้วนะคือมั่งแท้ ดูแบบดูก็บางอันที่ดูมาดมทำคนเลยนะ เอามาให้กินโยมมา
เรา
พอร้อยเอาไป
แม่
กิน
เอาตัวมากิน
มันข้านนะมันข้านออกโตอยู่ว่ะ10 ปีเท่า10เนาะ
เอา
จะลืม เยอะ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  อีโด อีโด
ไม่ไม่มาปัด ไม่มาปัดเออเอา
ไปปั้นปลาหลัง อาควายมึงเหมือนกันค่ะ นั่งแง่ๆมึงก็ปากกูปิ้ง กูปิ้งว่ายังชื่ออยู่มึงเพิ่งกู
คุณจีรับเลยเหรอ
มันเพียยา เอ้ยสวย เอ้ยจะสวย
เอ้ยตัวเอ้ยตัวเอ้ยตัว ตัวเอ้ยนะตัว
เอ้ยสวยเด้อ เอ้ยก็จะสวยคือกัน
จางมา
เอ้ยก็จะสวยคือกัน
เออจาง โอ้ย นี่เท้า แล้วจะเซ็น อ๋อจะเซ็นเนี่ย
แล้วเขาเนี่ย เอ้ยไปทาโก้ไปแล้ว
ยังก่อน
เอาไปทาโก้นั่นหมดแล้ว เอาไปแล้ว
ไม่เหรอ เอามาเซ็นเหรอ จะที่ไปเซ็นพุ่นเหรอ ไอ้ผักแจ็คบอล
อะไร พอใหม่เนาะ